ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สีงามงามพี่น้อง โอ้สีงามสดใส สีส้ม ซื้อไปใส่หน้าเท่าใดเนาะเนี่ยเนาะซื้อไปใส่ ใส่บ้านกันนะ จักบาทเนาะเนี่ยนะ สิบปอนด์พี่น้องเอ้ย สิบปอนด์ก็สี่ร้อยเด้อพี่น้องกำนี้ กำนี้พี่น้อง กำนี้พี่น้องสี่ร้อย โอ้บ่แม่น สองร้อยห้าสิบ สี่ร้อยว่าซั่น เดี๋ยว โทษเด้อว่าแม่นพี่น้อง กำเนี่ยสองร้อยพี่น้องเลย สองร้อย กำนี่สองร้อยเด้อพี่น้องเลยสิบปอนด์ สีงาม มื้อนี้ป้าปุ๋ยมาช้อปปิ้งเลิกงานแล้วมาช้อปปิ้งอยู่เทสโก้พี่น้องมาเห็นดอกไม้งามก็เลย ก็เลยมาถ่ายเอาดอกไม้ให้พี่น้องเบิ่ง แต่งามงาม สีนี้ก็งาม แต่งามงามจ้ะ มื้อนี้แดดดีดีอยู่ข้างนอก แต่งามงามเนาะดอกไม้แหม ป้าปุ๋ยผัดเป็นคนบ่มักดอกไม้ปานใด มักอยู่แต่ท้องต้น แต่ว่าแบบนี้บ่มัก ซื้อไปคราวเดียวมันก็เหี่ยว